ขอบคุณนะครับ มามา
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
รวมพลังเลยครับ
Happy birthday to you.
ครับขอบคุณครับ ทำตัวไม่ถูกเลย <laughs> อืมปามาขึ้นมาด้วย <laughs> อืมไม่ต้องร้อง
ร้องไห้กันทั้งคู่เลย ขอแอบร้องอยู่ข้างหลัง
อืม
อ่ะ ยังไงดีครับ
<laughs> ดีนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีอันนี้ด้วยครับ
อ่ะก็
อืม
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดี แฟนคลับทุกคนนะครับ แล้วก็ขอ สวัสดีแขกผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะครับ คงไม่สามารถระบุได้ทุกคนนะครับ ก็เอาเป็นแขกผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วกันนะครับ ครับก็ แนะนำตัวนิดนึงนะครับ เผื่อใครอาจจะยังไม่รู้จัก ครับ อันนี้ก็เป็น นุบุ้งนะครับ เป็นป้าป๊า NuNew ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นนุเปิ้ลนะครับ เป็นหม่ามา NuNew ครับ ก็ รู้สึกตื่นเต้นฮะไม่เคยขึ้นมาบนเวที ที่คนมากขนาดนี้ อย่างมากก็ เคยออกมาพูด อยู่ประมาณสัก 30-40 คนตอนทำงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ ยังตื่นเต้นไม่หาย ไม่แพ้ลูก ครับก็ในวันนี้ก็เป็นงานวันเกิดของ NuNew นะครับ ก็วันนี้ขออวยพรให้กับลูกชายของตัวเองต่อหน้าแฟนคลับ หลายพันคนณตรงนี้นะครับ ซึ่งไม่เคยทำมาก่อน <laughs> ก็ สุขสันต์วันเกิดนะครับ แล้วก็ ลืมสคริปต์ <laughs> เดี๋ยวขอควักสคริปต์ออกมาเปิดก่อน
มีอะไรที่อยากพูดเยอะเหรอป๊าก็เลย
ลืม
จดมาเยอะสิ
มันตื่นเต้น สุขสันต์วันเกิดนะลูกนะครับ ก็ยังไงก็เติบโตขึ้นมาอีก1 ปีนะยังไง แต่ว่าก็ยัง เป็นเด็ก เด็กน้อยในสายตาของป๊ากับม้านะครับ เสมอเสมอ ถึงจะโตไปถึงเท่าไหร่ป๊ากับม้าก็ยังมองหนูเป็นเด็กเสมอนะครับ ก็ เนื่องในวันเกิดปีนี้ก็ขอให้หนูประสบความสำเร็จ ใน หน้าที่การงาน ที่หนูตั้งใจที่คิดอยากจะทำในทุกๆเรื่องนะครับ ขออ่านนิดนึง เมื่อกี้คงขึ้นคำไปแล้วนะครับ ก็ ขอให้ ทุกๆวันให้หนูทำทุกๆวันให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ให้หนูมีความสุข ในแบบอย่างที่หนูคิดอยากจะเป็นนะครับ แล้วก็ขอให้ ผู้ใหญ่ในวงการ เล็งเห็น ความมหัศจรรย์ของหนู นะครับ แล้วก็ขอให้แฟนคลับทุกๆคนรักหนูเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ขอให้พี่นักข่าวทุกคนเอ็นดูหนูเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอให้ปีต่อๆจากนี้ไปเป็นปีที่ หนูประสบความสำเร็จ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ แค่นี้ครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็กล่าวในนามของม้า คู่กันนะครับ ไม่อยากให้ม้าเป็นลม เชิญ
ครับ
ต่อ
ก็ยังไงก็ เนาะอยากให้น้องนิว เป็นคนที่ทุกคนรักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะ ยังไงก็ Happy Birthday นะ เพราะว่า ไม่รู้จะพูดอะไร นอกจากว่าคือเห็นการเติบโต ของ NuNew ขึ้นมาเป็นเรารู้จักกันมาปีกว่าใช่ไหมก็ NuNew เก่งขึ้นทุกวัน เก่งขึ้นทุกครั้งที่โชว์ เก่งขึ้นทุกครั้งที่แสดงทำงาน แล้วก็น่ารักขึ้นทุกวันเลยนะครับก็ขอให้ NuNew เป็น NuNew แบบนี้ต่อไปนะครับ เยี่ยมมากครับ เก่งที่สุด Happy Birthday ครับ
ครับ
โลโล ครับ ก็อยากอวยพรนิวนะฮะว่าเห็นความพยายามของนิวตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้เห็นนิวแบบ ตั้งใจมากๆเลยแบบ ถึงแม้นิวเหนื่อย แต่ว่านิวอยากแบบทำให้เต็มที่ทุก ๆ อย่างที่นิวทำก็เห็นถึงความพยายามของนิวโดยตลอดแล้วก็นิวน่ารักมากเวลา ถึงแม้ช่วงหลังๆเนี่ยเราไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่ เพราะว่านิว ออกงานทุกวันเราเลยไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ว่าพอเวลาที่เราเจอกันสองคนเนี่ยนิวก็จะมาแบบจับจิ๊ดจิ๊ดกอดกอด นิวน่ารักมาก ผมรู้สึกภูมิใจมากๆที่เห็นนิวมาถึงตรงนี้แบบรู้สึกภูมิใจมากแบบ ภูมิใจ ขอบคุณมากแล้วก็อยากให้นิวเป็นคนน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับพวกเราก็รักนิวดิมรักนิวนะ
รักพี่เหมือนกัน
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมก็ Happy Birthday นะครับนิวก็ขอให้นิวมีความสุขมากๆนะ ก็ ดีใจแทนนิวมากๆที่มีคนมาในวันนี้คือมาให้กำลังใจนิวมา support นิวกันเยอะมาก ก็ ขอให้นิว แบบ ตั้งใจทำสิ่งนี้ต่อไป แล้วก็ให้ความสุขแก่แฟนคลับทุกคนต่อไปนะ แล้วก็จะบอกว่า นิวก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นไอดอลในการทำงานของผมด้วยนะ ก็ Happy Birthday นะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับปีเตอร์
ครับผมก็ อยากจะ Happy Birthday เพื่อนเยลลี่สักนิดหนึ่งนะครับผมก็ Happy Birthday นะครับนิวก็ ขอให้นิวมีความสุขมากๆนะครับผมมีความสุขในทุกๆวันเลยก็ยิ่งดีครับผมก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่านิวเก่งแค่ไหนนะครับผม จากตั้งแต่นัดได้มารับบทเป็นคนเดียวแล้วได้เข้าซีนกับหนูเกื้อได้แบบใช้เวลาได้แบบได้ทำได้แสดงร่วมกับนิวได้แบบทำงานด้วยกันนะครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบ นิวเป็นคนที่แบบเป็นคนเก่งมากๆเป็นคนที่แบบหัวไวมากๆเลยจริงๆครับเวลาที่แบบ มีใครมาบีฟหรือว่า อยากให้นิวจัดการตรงไหนหรืออะไรเงี้ยครับผมแค่บอกแค่ครั้งเดียวนิวก็สามารถแบบจำรายละเอียดทั้งหมดได้แล้วก็แบบสามารถแบบทำมันได้มาอย่างออกมาอย่างดีซึ่งแบบขนาดตัวนัทเองอะครับเคยแบบเล่นซีรีส์มาก่อนนิวเคยแบบมีผลงานมาก่อนนิวนะยังรู้สึกว่านั้นต้องใช้เวลาแบบ ใช้เวลามากกว่านี้เลยรู้สึกว่านิวเป็นคนที่เก่งมากๆครับผมแล้วก็ จาก <laughs> เยอะเลย ครับผมก็ กับทุกๆซีนที่แบบว่าได้เล่นด้วยกันหรือแบบว่าทุกๆวันที่แบบได้เจอกันได้แบบใช้เวลาร่วมกันเนี่ยครับผมก็ ทุกครั้งแบบไม่เคยรู้สึกเลยว่าแบบไม่เคยได้รับความรู้สึกไม่ดีไม่เคยที่จะแบบ รู้สึกไม่ดีกับเพื่อนคนนี้เลยครับผมมีแต่ความรู้สึกดีๆที่แบบ เรารู้สึกว่าแบบ แบบมันแบบ ทำไมมันพูด <laughs> ครับผมคือก็ ครับก็เหมือนทุกเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยครับผมก็ enjoy มากๆครับผมแบบว่าอยู่กับเพื่อนคนนี้แล้วก็สนุกมากๆครับก็ แล้วก็เพื่อนผมก็เก่งมากๆอยู่แล้วแล้วก็หมามีทุกคนก็รักเพื่อนผมมากๆอยู่แล้วด้วยก็ขอให้หมามีทุกคนรักเพื่อนผมอย่างที่เพื่อนผมเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วก็ อีกตลอดไปเลยครับผมก็ Happy Birthday นะครับผมแล้วก็รักนิวมากๆครับผมพูดไม่รู้เรื่องมากๆด้วย มีความสุขมากๆนะเอลลี่รักนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ก็
รักมากๆเลยครับ
บิลลี่ก็
ครับ ได้ครับแล้วก็อยากจะบอกเหมือนที่เตอร์บอกเลยว่านิวก็เป็นหนึ่งในไอดอลนัทเหมือนกันนะครับผมตอนนี้ผมยกขึ้นหิ้งให้แล้วครับ โอเค อะไรอ่ะ อ๋อ ผมขออนุญาตส่งไม้ต่อให้กับคนที่น่าจะพิเศษที่สุดกับเพื่อนผมแล้วกันนะครับ เมื่อกี้เฮีย บอกว่าอะไรนะครับ
เกรงใจปามา ปามาปิดตาอีกแล้วเหรอเนี่ย
เขาเขินกัน
อ่า
ไม่เห็นแล้วนะเฮีย
ปามาทำแบบนี้ผมยิ่งทำตัวไม่ถูกเลย ครับ ก็ จริงๆ ผมพูดทุกอย่างไปหมดแล้วแหละหนูก็รู้ดีว่า เฮียก็รักหนูเหมือนกัน ก็อยากให้หนูนะมีความสุข มีความสุข ครับผมแล้วก็ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำทำสิ่งอะไรที่แบบตัวเองชอบแต่ ก็ จริงๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ เฮียอยากจะบอกหนูอย่างหนึ่งว่า จากการที่รู้จักกันวันแรกจนวันนี้มันก็ ใช่หนูเก่งหนูอดทนแต่บางมุมเฮียก็มองว่า บางอย่างไม่ต้อง จัดการด้วยตัวเองทุกอย่างปรึกษาเฮียได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ใช่สามารถปรึกษาพี่ออฟหรือเพื่อน Dumundi หรือว่าเฮียได้หมดเลย อยากให้หนูแบบสบายใจแล้วก็มีความสุข ก็ มีความสุขมากๆสู้ๆ
อากาศมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับผม กลิ่นอากาศนี่มันหอมจริงๆ แซวแซว คุณยิมส่งมาครับคุณยิมส่งมา
ครับผม
ขอบคุณครับ
กินเค้กไหม
มัน หืม แล้ว มัน หืม <laughs> ไอ้กินจริงเหรอ เออเนี่ยค่อยกินก็ได้ค่อยไปกินหลังเวทีก็ได้ กินเลยเหรอครับกินยังไงอ่ะ มาการองเหรอครับ
จะกินจริง
อืมกินมาการองก็ได้
ๆเราจะกินเค้กกันจริงใช่ไหมทุกคน
กินได้ไหมครับ
นี่ไงหนูว่ากินมากะลอง เอานี้ไหมเอานี้ หรือว่านี้หรือว่านี้
เกินอันไหนก็ได้
อันนี้ก็ได้ อ๋อมันปักอยู่ครับผม
อ๋อมันปักอยู่นี่เอง
ใครกินบ้าง
น้ำเลยเหรอ อืม
ปะหมามองอยู่อ่ะ
อืม อุ้ย อร่อยครับ
อร่อยเดี๋ยวเก็บไว้กินครับผม
อืม น่ากินมาก
งั้นให้ดูอยากลอง
ก็ อืม
Happy Birthday อีกรอบหนึ่งให้หนูได้ไหม เอาไหมดีไหมทุกคน
อืม
ใช่ 3 4 Happy birthday to you.
Happy birthday to
To you.
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
เย้
คร
Happy birthday คัรับมีความสุขมากๆครับผม
บ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ อืม
งั้นเดี๋ยวเฮียขออนุญาตเข็นกลับ ไม่จะได้เผื่อทุกคนอยากอยู่กับหนูไง
เดี๋ยวสะดุดเดี๋ยวสะดุด
ตกใจ อ๋อโอเค
เฮียชอบเดินสะดุดอยู่อีกด้วย
<laughs> เดี๋ยวล้ม
มันก็ไม่ได้สะดุดตลอดหรอก เจอกันครับทุกคนฝากหนูด้วยคร
ขัอบคุณครับบ๊ายบาย
บ